นะครับนะครับมาด้านทิศตะวันออกเลยครับตรงมาเลย นะครับนะครับเดินตรงมา ตรงนู้นนะครับคนสวย ที่ตุ้มๆอยู่นั่นแหละ ลงมาเลยครับที่ยิงยกมืออยู่นะครับ ไปเลยครับ อ่า ด้านโน้นครับด้านด้านครับ มา
ท่องเที่ยว ซึ่งขณะนี้ท่านดูนะครับขณะนี้หมุดหมายการท่องเที่ยวทั่วโลก เกิดขึ้นที่เบตงแล้วครับ ชายแดนครับ เป็นศูนย์การการค้าชายแดนมีความก้าวหน้ามาตามลำดับ ทั้งในส่วนของการพัฒนาสนามสถานีรถไฟที่โกลก นะครับทั้งในส่วนของ ในเรื่องของเตรียมการในเรื่องของร้านปลอดภาษี นะครับด่านชายแดนที่รันเตาปัญญาข้ามไปที่กลันตันคนนี้ติดแอกเลยครับตลอดแนวครับกว่าจะปั๊มพาสปอร์ตได้เนี่ยครับเพราะมีรวมข้อมูล ทั้งปวงเสนอต่อรัฐบาลครับนะครับก็ขอเรียนต่อพี่น้องประชาชนว่าต้องคอสชอะไรทั้งสิ้นนะครับต้องขอเรียนว่าเพิ่งออกในหกสองเป็นเรื่องที่ดำเนินการมาตั้งแต่ผลิตภัณฑ์มวลรวม ของประเทศ ของทั้งประเทศในช่วงการพิจารณา จี ดี พี ของประเทศ นะครับอยู่ที่ สามจุดสี่ ครับร้อยละ สามจุดสี่ ได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณ ห้าพัน คนครับ อีก สองพันห้าร้อย คนนะครับจากนี้เป็นจุดเริ่มต้นแค่ ห้าสิบ เมตรเองครับยังมีอีกหลายขั้นตอนครับ ของเกษตร ทั้งในเรื่องของประมง ทั้งในเรื่องของการท่องเที่ยวเครื่องยนต์เหล่านี้ที่จะผลิตในเรื่องของการ โรงแรมในหาดใหญ่หมดเหมือนกันนี่คือเครื่องยนต์ในเรื่องท่องเที่ยวจบเหมือนกัน นะครับเรื่องเกษตรบ้านเราอยู่ได้ในขณะนี้ครับ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าภาพรวมในส่วนของเศรษฐกิจของระดับของห้าจังหวัดเนี่ยขณะนี้เราค่อนข้าง
ความหวังของพวกเราที่เรามาวันนี้นะครับเราจะขอโครงการขอแบ่งเค้กของรัฐบาลที่เขาจะมีนิคมอุตสาหกรรมในสามตำบลคือมีตำบลสะกอมตำบลตลิ่งชันนะครับและตำนะครับขอเชิญพิธีกรดำเนินการต่อครับขอบคุณมากครับ
พี่น้องตำบลตลิ่งชันนะครับ เอาหน้าทับครับหน้าทับ ยกมือแม่นหน้าทับนะครับนะที่ที่ถ้าว่าอุตสาหกรรมมันเกิดขึ้นมา ครับพี่น้องทุกท่านต้องได้รับผลประโยชน์รวมกัน ถ้าว่า ไม่เกิดได้ขึ้นกันแล้วกันแล้วอย่างที่นายนายกบอกเลยเดี๋ยวขอเดี๋ยวไปแถลงการณ์อีกทีหนึ่งเลยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านกำนันพี่น้องประชาชนจะได้ผลประโยชน์นี้ไปอีกนานนะครับไม่ว่าจะเป็นชั่วลูกชั่วหลานนะครับหากเราได้เป็นเจ้าของจริงๆเราจะขอเป็นเจ้าของนะครับ
ให้เกิดผลประโยชน์สูงสุด นะครับ เกิดผลประโยชน์สูงสุดถ้าเป็นคนคู่ตัวแทนครัวเรือนทั้งหมดจากสมาชิกประมาณเกือบสามหมื่นคนครับตบมือครับไปพี่น้องที่อยู่ในบ้านที่ครับประมาณสามหมื่นคนเริ่มมาเป็นตัวแทนให้กับพี่น้อง นะครับให้สปตก็เห็นแนวคิด นะครับ
พวกเราขอนำเสนอข้อเรียกร้องดังต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่ง ชุมชนจะนะต้นแบบ ต้องการสร้างโรงไฟฟ้าขนาด หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมกะวัตต์ ด้วยแก๊สในนามของสหกรณ์ ข้อที่สองชุมชนชาวจะนะต้นแบบต้องการบริหารจัดเงินกองทุน ซี เอส อาร์ ที่ทางนิคมอุตสาหกรรมจะจัดให้ด้วยตัวของชุมชนเอง ข้อที่สาม ขอให้นิคมอุตสาหกรรมจ้างงานคนในพื้นที่จะนะจำนวน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของแรงงานทั้งหมด ข้อที่สี่ ขอให้มีการแต่งตั้งกรรมการตรวจสอบสิ่งแวดล้อมโดยมีตัวแทนจากชุมชนไม่น้อยกว่าครึ่งหนึ่ง ข้อที่ห้า ภาษีของบริษัทในนิคมต้องจ่ายให้กับท้องถิ่น หากข้อเรียกร้องของชุมชนจะนะต้นแบบไม่ได้รับการสนองจากรัฐบาลชุมชนจะนะต้นแบบจะขอคัดค้านอย่างถึงที่สุด ขอบคุณครับ
ขอขอมือทุกคนนะครับ นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่เข้ามาร่วมการแสดงขอบคุณนะครับทางเจ้าหน้าที่ของสอบตนะครับที่มาให้ข้อมูลกับพวกเรานะครับท่านนาวาเอกจักรินนะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่าน
ที่เรามาวันนี้เพราะที่ผ่านมาสอบตเนี่ยไม่ได้เปิดเวทีฟังความคิดเห็นที่หลากหลาย มีคนอีกหลายกลุ่มที่ยังไม่มีโอกาสแสดงความคิดเห็นกับโครงการของสอบต ให้ความสำคัญกับผู้สนับสนุนเสียเป็นส่วนใหญ่ กลุ่มพวกเรามีความเห็นแตกต่าง เราไม่ใช่กลุ่มที่หลับหูหลับตา และเช่นเดียวกันเราก็ไม่ใช่กลุ่มที่สนับสนุนอย่างมืดตามัว โดยไม่คำนึงถึงผลกระทบของชุมชน พวกเราจึงออกมาร่วมกันจัดตั้งเวทีและยื่นข้อเสนอ เป็นทางการให้รัฐบาลผ่านไปทางสอบตได้รับฟังข้อเสนอของพวกเราบ้าง กลุ่มเราเชื่อว่าการพัฒนาที่ยั่งยืนต้องยึดผลประโยชน์ของประชาชนและชุมชนเป็นสำคัญ